ก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นตอนแรกวางแผนว่าจะเล่นเกมตอนตรุษจีน แต่ทำวิดีโอไม่ทันแล้วแล้วก็ แต่ชวนเพื่อนมาเล่นเกมเพื่อนก็อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไม่ค่อยว่างไม่สะดวกกัน นึกขึ้นได้ว่ามีแม่อยู่ก็ คิดว่าคนดูน่าจะอยากฟังเสียงผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอะก็ เอาแม่มาเล่นเกมแต่แม่เล่นเกมได้ไม่กี่อย่างจะให้แม่เล่น Elden Ring เหมือนรอบที่แล้วเนี่ย แม่ก็คงไม่เล่นจำได้ไหมเกมที่เล่นรอบที่แล้ว
แม่คงแย่แน่ๆเลยเดี๋ยวไม่สามารถผ่านวันตรุษจีนไปได้ด้วยดี
นะก็แล้วก็เลยไปเจอเกมหนึ่งใน Steam มาราคา ที่ให้ทายว่ากี่บาทอันเนี้ย เกมแบบเนี้ย ใช่ราคาอยู่ที่30 บาทนะ
ฮะ
30 บาท
เลอ
ถูกกว่าข้าวที่ซื้อกินอีกอ่ะไปเริ่มไปแล้วกัน
โอ้ แมว
อ่ะ
ขยายตัวใหญ่ไม่ได้ไง
มันซูมได้ซูมได้แม่
แล้วแม่จะซูมยังไงอะ
scroll ลูกกิ้งเมาส์เนี่ย scroll ไป
อ่า
อันนี้คือเกมหาแมว100 ตัวนะก็ผมกะว่าจะไม่ตัดวิดีโออะไรมากเพราะให้
นี่นับหรือยัง
มันเริ่มจับเวลาไปแล้วแหละแม่กดหาอ้าวเจอแล้ว
อ้าวเหรอ อ้าว สองนี่เห็นไหม
นั่นแหละก็กะว่าจะไม่ตัดวิดีโออะไรมากเพราะว่าคิดว่าแค่แม่หา
อ้าวแล้วแม่จะเลื่อนขึ้นยังไง
ก็แม่ก็นี่จับนี่กดเมาส์คลิกซ้ายอย่างเงี้ยแล้วก็ลาก
อ่า
แบบนี้
คือต้องมานั่งลากให้แม่ซะละมั้งเพราะว่า
ก็ได้แหละแต่แม่ก็หาแมวแล้วกันไม่ช่วยหานะ
ไหนล่ะ เออไม่ต้องช่วยหาแมวแม่หาเองเป็นแต่ปัญหาก็คือ เดี๋ยวก่อนเอามาที่หัวก่อน
เอาจริงๆหลักเวลาเขาหาเกมพวกนี้กันนะเขาจะซูมเป็นภาพใหญ่ๆก่อน แล้วค่อย แบบซูมออกมาเป็นภาพใหญ่ใช่ไหมแล้วค่อยซูมไปดูภาพเล็ก เพื่อดูภาพใหญ่ๆว่า ซูมออกเป็นภาพเล็กแล้วก็ซูมไปดูเป็นภาพใหญ่เพื่อหา ทีละส่วนทีละส่วน
อืมแม่ก็ว่ามันก็เป็นความถนัดของแต่ละคนเนาะ
มันเป็นเทคนิคพื้นฐานเลย
เอาก็ไม่เป็นไร
เหมือนเวลาต่อติ๊กต่อก็ต่อจากขอบกันก่อน
เอาก็มันแล้วแต่คนน่ะ
ไม่แต่ ก็
มันอันนี้ตกลงให้แม่เล่นไหม
เอา แม่เล่นไปแม่เล่นไป อันนี้ก็คืออธิบายมันก็เป็นเขาบอกว่ามันเป็นเอาพวก อะไรทิวทัศน์ของจีนมาบรรยากาศของจีนนะอยากเห็นไหมแบบ
อืม
พระพุทธรูปใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ตอนไปเที่ยวจีนเนี่ยน่าจะเคยเห็น ใช่ไหม
ใช่คือต้องบอกงี้ของมันลายมันถี่มากเข้าใจไหม แล้วแม่เนี่ย อายุมากแล้ว มันต้องประเภทซูมให้แม่เห็นใกล้ๆแล้วซูมยังไงก็
ก็ ซูมเองดิก็บอกว่านี่เนี่ยเขาเรียกลูกกิ้งเมาส์เนี่ยก็ซูมเข้าซูมออกดิ
อ๋อ ก็แม่ถึงบอกไงว่าไม่ได้หรอกลูกเล่นนี่มันต้องแบบแหม
ไหนเมื่อก่อนเคยบอกว่าโอ้ เกมแบบนี้เล่นได้เล่นได้
ก็เล่นได้ไงแต่หมายถึงว่า เข้าใจมาว่าตอนนี้ คนมันอาวุโสแล้ว
เอาหน้า
มันก็ไม่ง่าย
มันง่ายเล่นได้
เอ้ยแต่วิวแล้วก็ รายละเอียดมันต้องบอกก็ยอมรับว่ามันละเอียดมาก
ใช่ไหมแบบมันก็สวย
ละเอียดจนเรา ค่อนข้าง มีปัญหาเหมือนกัน
มีปัญหากับอะไรกับความละเอียดของมันนะ
ใช่เพราะว่าทำให้เรามองยากมาก
เนี่ยก็ยังหาเจอต้อง10 ตัวแล้วเนี่ย
ก็รู้แล้วแต่หมายถึงว่า มันจะถึง100ตัวไหมเนี่ย
ถึงไม่ถึงเดี๋ยวก็ยอมแพ้มาก็ให้รู้ว่า
ไม่
ก็สู้เด็กไม่ได้หรอประมาณ
คือเรื่องแบบนี้จะอยู่ๆจะไม่ให้ยอมแพ้กันง่ายๆเนี่ยรอไปก่อนนะลูกนะ
โอ้โหวิดีโอแม่งตอนแรกกะว่าน่าจะไม่เกิน5
อืม
นาที10 นาทีดูดิว่า อัดประมาณนี้ตอนนี้5
ก็
ทุ่มครึ่งอะเดี๋ยวว่าเที่ยงคืนจะเสร็จไหม
<laughs> ก็ต้องเห็น
นี่ลองจิ้มนกลองจิ้มนกดู
ก็ จิ้มนกยังไงมันก็ไม่ติดสิเดี๋ยวมันก็เสียคะแนนดิ
ไม่คือมันไม่คือหมายมันไม่มีเสียคะแนนคือมันมีภาพเก่าที่แบบถ้ามันจิ้มปลาอะไรเงี้ยมันก็แบบเด้งขึ้นมาว่ามีสีขึ้นมาด้วย
อ๋อ คือถ้ามันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
ไม่มันแบบถ้าบางทีมันมีปลา มีหมาอะไรเงี้ยถ้าเราจิ้มหมาจิ้มปลาไปมันก็มีสีเหมือนกันแต่แค่แบบไม่นับเป็นแมวเฉยๆมันมีภาคอื่นด้วยแบบภาคแมวในปารีสอะไรอย่างนั้น
อืม อืม
อืม
คือก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เล่นนานแล้วมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยอ๋อมันขึ้นรูปตรงนี้ด้วย
ใช่เหรอเจอรูปแมวตรงไหนอะไรประมาณนั้น
อันนี้ไม่
น่า
ใช่ไหม
ใช่
เออมันมีขึ้นให้ด้วยไหม
ก็มันเจอแมวครบ100 ตัวก็ขึ้นครบพอดีอะ
อืม
เนี่ยตอนแรกก็กะว่า ถ้าเอาแม่มานั่งเล่นเดี๋ยวมันแบบว่าไม่รู้จะพูดอะไรกันเลยกลายแบบว่าวิดีโอนั่งเล่นเงียบๆไปซะได้
อืม
แต่ที่ไหนได้แม่ก็ดันพูดมากเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวแม่ เล่นทั้งทีให้แม่นั่งเงียบๆมันก็ต้องบ่นบ้างดิ
ไอทีเมื่อกี้ให้ก่อนอ่ะ แบบว่าหลังก่อนจะ
เบื้องหลัง
เดี๋ยวบีบสั้นๆนะว่าเออเดี๋ยวให้แม่นั่งเล่นเกมไปเดี๋ยวจะชวนคุยอะไรอย่างงี้ไปแล้วกันนะ แม่บอกอุ้ยแม่ไม่เล่นเกมแม่ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
แม่ก็ต้องมีสมาธิในการเล่นสิ ทีนี้
ดูดิพูดไม่หยุดมา5 นาทีแล้วเนี่ย
เอาแม่จะไปรู้แล้วว่า
ไม่เป็นไรก็ พูดไปก็ดีแล้วดีก็ปล่อยวิดีโอเงียบ
ใช่ไหมเอาลูกคนไหนจะคิดว่าอยากให้แม่พูดไปเล่นไปเนี่ย
ๆมัน
ช่วยมาบอกหน่อยดิ
ไม่มีใครดูอยู่ตอนนี้อัดวิดีโอ
<laughs> อ้าวตายแล้วว่ะโธ่แม่ก็คิดว่าเล่นให้คนดู
ก็บอกว่าอัดวิดีโอ
เล่นแห้ง
อ่านะสมมติว่าคนดูว่ามีคนดูถามแม่ว่าเออ
<laughs>
แม่เคยไปเที่ยวเมืองจีนไหม
เคย
เคยเหรอเอาแค่นั้นแหละไม่ต้องถามแค่เคยไม่เคยไม่ต้องตอบอย่างอื่นแล้ว
แม่เคยไปเที่ยว เอาแม่อยากตอบว่าแม่
ก็ตอบว่าเคยก็พอแล้ว
ไปเที่ยวปักกิ่งมาสองรอบแล้ว
เขาไม่ได้ถามว่าไปเที่ยวที่ไหน
แล้วก็แม่ไปขึ้นไปศาลาประชาคมนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหมัน
ไม่ได้ถาม
ไปกินข้าวนะคนจีนน่ะ
เอาหาแมวต่อไปอีก75 ตัว
เขา เขาตั้งโต๊ะใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้ววันนี้นะแม่ก็ไปกินจีนมานะก็ของสมาคมไทยจีน
มันไม่ต้อง <laughs> ไม่คือแบบว่า ไม่ได้ถาม
ก็อยากเล่าอยากเล่าอยากเล่า
<laughs> ถามแค่ว่า
ว่าย
เฮ้ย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 
เฮ้ยขยับปากได้ด้วย
ไหนลองที่อีกรอบลองที่อีกรอบมันจับปลาเหรอ อู้
โอ้ กดแม่งก็กดไม่ถูก
อันนี้พระอะไรนี่รู้ป่ะรู้ป่ะนี่พระอะไร
ฮะ พระพุทธเจ้า
พระยูไหลไม่ใช่เหรอ
พระยุไม่ลุมกัน
ไหนบอกไปจีนจีนจีน
จีนแม่เคยเห็นน่ะ
ก็ พระพุทธเจ้า เคยไปเหยียบที่จีนด้วยเหรอ
โอ้โหท่านเสด็จไปทั่วโลก
เคยไปอเมริกาไหมพระพุทธเจ้าอะ
ก็น่าจะไปแล้วมั้ง
ไปกับโคลัมบัสเหรอ ขึ้นเรือไปกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสหรือไงไม่เคย เคยไปอเมริกาที่ไหนอะ
นี่แต่ไม่เคยอ่านนั่น
<laughs> อินเดียกับอเมริกาอยู่ใกล้กันมากมั้ง เหมือนเดินข้ามไปหน้าปากซอยเหรอมันไม่ใช่อยู่แล้ว ดูคำถามต่อไปแล้วตอนนี้มันเงียบๆหน่อยนะคำถามว่าคุณแม่ชอบอาหารจีนอะไร บ้างคะ อืม ชอบอาหารจีนอะไรบ้างไหม ไม่
บ๊ะจ่าง
บ๊ะจ่างเป็นอาหารจีนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็แม่ก็กินบ๊ะจ่าง
ไม่แต่บ๊ะจ่างมันอาหารจีนเหรอวะ Google แป๊บ
ช่วยค้นหน่อยนะ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งบ๊ะจ่างมันอาหารจีนเหรอ
ก็รู้แต่ว่าร้านคนจีนมันขายอ่ะแม่ก็ มันเป็นสิบ๊ะจ่างอ่ะว่ามีเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง มีเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเพราะฉะนั้น น่าจะเป็นข้อสรุปได้ว่าใช่เพราะว่ามันเหมือนกับมี อะไรสักอย่างนะ หนีอะไรพวกเอนั่นน่ะ ที่มีเทศกาลน่ะแล้วก็
เขาบอกบ๊ะจ่างเป็นอาหารจีน
นั่นแหละ เพราะว่าที่แม่ชอบเพราะว่ามันมีลักษณะของการที่เอา ธัญพืชมารวมๆกันกินแล้วมันก็มีประโยชน์ดี
อืม
คล้ายๆกับ เหมือนจะเป็นมังแต่ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันมี
มันเป็นไข่เค็มด้วยนี่บ๊ะจ่าง
ไข่เค็มแล้วมันก็มีหมู
บ๊ะจ่างใส่หมูด้วยเหรอ
มีหมูเป็นก้อนๆไม่เหมือนกับไอ้หมูโคะนั่นแหละ
หมูยอ กุนเชียง หมูโคะ
หมูเค็มๆงั้นน่ะ แม่ว่าแถวเนี้ยมันน่าจะมีแต่ทำไมแม่มองไม่เห็นน่ะ
อ่า มีตัวหนึ่ง มีอยู่ตัวหนึ่งอะแต่แม่ไม่เห็น
น่าดิแม่กำลังดูอยู่เนี่ยว่าแม่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น
เป็นแมวในนี้
เป็นแมวตรงอิฐเนี่ย แต่ทำไมแม่มองมันไม่ออกวะ
ก็อาจจะไม่ใช่แมวจริงๆก็ได้ไง
มันต้องมีมันมีความรู้สึกมันน่าจะเป็นแมวอ่ะ
นี่ไง อ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ว่ามันต้องเป็นแมวที่วะนี่เห็นไหม
จริงๆคนดูจะไม่เห็นเพราะว่าไอ้ตัว
ทำไมอ่ะ
การ์ตูนที่เราวาดเมื่อกี้มันจะบังเขาไง
เหรอนี่แม่เห็นละ
มีพูดถึงตัวการ์ตูนตอนแรกว่าจะทำให้โมเดลแม่มันขยับได้ดีกว่านี้ด้วยที่เคยทำรอบนั้นมัน
ขอเวลาได้ไหมช่วงนี้
ทำแบบได้ เฮ้ยคนที่ขอมันไม่ใช่แม่ดิ แม่ก็ไม่ได้เป็นคนทำเลยสักหน่อย
ไม่ใช่ก็บอกคนดูว่าขอช่วงนี้ก่อนเนาะ มันมีภารกิจอื่นที่ไปทำก่อน เมื่อบร
คนอื่นเขารู้คนอื่นเขารู้แล้ว
รลุแล้วเนี่ย
พูดไปหลายรอบแล้ว
ไม่รู้แล้วก็เมื่อบรรลุแล้วนี่นะ
เดี๋ยวแม่จะมาทำช่องแทน
จะมาช่วยกันทำ
จะมาช่วยทำไมอาจ จะโดนยึดช่องเหรอแม่จะมายึดช่องลูกตัวเองเนี่ยนะ
ไม่ก็
ไปทำช่องตัวเองไป
ไม่ต้องทำหรอกเอาไว้ เรานั่นเพราะถ้าแม่ทำเนี่ยเดี๋ยว
นี่ 21 ตัว เดี๋ยวแหละ
เกิดมีคนติดใจเยอะขึ้นนะเดี๋ยวจะลำบาก
โอเค โอเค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  ตอนนี้วิดีโอน่าจะยาวประมาณ15 นาทีขึ้นไปแล้ว
ไปตัดให้มันเหลือ5 นาทีก็แล้วกัน
ถ้าตัดเหลือ 5 นาทีนี้ ก็ได้เลยมั้ง ก็บอกอ่ะไหนไหนมาดูดิ เออหาคำถามจากผู้ชมทางบ้าน อืม
ผู้ชมทางบ้านส่งกำลังใจมาให้แม่หน่อยที่ทำไมแม่ถึงหาไม่เจอ
กำลังใจออนไลน์เหรอมันไม่มีใครดูด้วยซ้ำเลยต้องมานั่งคิดคำถามเอง กำลังคิดอยู่ว่าเออเอาอะไรดี เออ เออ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 
มันไม่น่าเป็นไปได้
มีอะไรเกี่ยวกับจีนจีนที่มันควรจะพูดถึงไหม พูดภาษาจีนได้ไหม
เซนเจียยู่อีซิงนี่หัวชัยอีเกตังตัง
ไอ้อันสุดท้ายมันมีจริงเหรอไอ้เกตังตังเนี่ยมันแปลว่าอะไร
มี ก็อะไรตรุษจีนอะไรเหมือนมันเป็นญาติพี่น้องอะไรแต่ประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้หรอกแม่ก็เดาเอา
อ่ะเราหาแมวต่อไป มันไม่หาแมวแล้วไฟกดโคมไฟแทนแล้วกันอันนี้นี่นี่นี่ ก็มีข้างล่างด้วยอีก3 ดวง
เดี๋ยวในระหว่างนี้ขอพักสายตาก่อน
แล้วนี่นี่ตรงในบ้านประตูอีก2 ดวงนะ อืม ได้ไฟโคมตรุษจีนมา ไม่ใช่โคมจีนเขาเรียกว่าอะไรมันไม่
ขมแดง
โคมแดงเฉยๆเลย เฮ้ยต้นไม้ก็มีต้นไม้กดต้นไม้
เอ้ย
กดอะไรไม่รู้มันต้นไม้มีเปลี่ยนสีด้วย
กดทีวีดู
ไม่มีอะ ไม่ก็ไม่รู้เล่นแบบประมาณนี้
เสียเวลา
พูดเหมือนว่าถ้าไม่หาพวกนี้ไม่จะหาแมวเจออย่างนั้นน่ะ เราเล่นมาจะครึ่งชั่วโมง <laughs> เล่นมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วแม่
<laughs> เราอาจจะต้องตัดต่อกันใหม่แล้ว
เออไม่น่าเชื่อตอนแรกคิดว่าแม่เล่น10 นาทีก็จบแต่เราก็ประเมินความสามารถแม่สูงเกินไป ไม่นึกว่าจะเล่นแต่ครึ่งชั่วโมง
ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่ ไม่ได้เล่นนานมาก
เนี่ยในฉากนี้ก็มีแมว ตัวหนึ่ง
ไหนวะ ไหนอ่ะ
ไม่เจอ ทำใจมองภาพกว้างๆค่อยๆกวาดสายตาตามเส้น อืม แค่เนี้ย
ถอดแว่น
กดโคมไฟเล่นไป จะครบอยู่แล้วโคมไฟ ครบก่อนเจอแมวอีก
<laughs> เออทำไมไม่ให้แม่หาโคมไฟแทน
หาโคมไฟทำไมก่อนหาแมวเกมมันหาแมว เฮ้ย
เนี่ยดอกบัวบานได้ด้วยเห็นไหม
ดอกบัว เฮ้ยมันมีดอกบัวตรงข้ามเมื่อกี้ด้านฝั่งซ้ายเฮ้ยเฮ้ยโคมลอยโคมทุ่มออกทุ่มออกทุ่มออก
อ้าว อ๋อ
ทุ่มออก
ทำไม
โคมไฟลอยไปแล้ว
ดอกบัวมันเป็นตัวนั่นดิ
เฮ้ยลอยหมดเลยลอยหมดเลย
เฮ้ย อ้าว ไงนี่ดูมันลอยไปที่ไหน
หมดแล้วออกนอกฉากออกนอกเขตไปแล้ว
<laughs>
คนไปบอกไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ ไปแล้ว
เออแปลกดีเว้ย เอาครบหรือยัง
เหลืออีก5 ตัวนี่ไง
อุ้ย มันต้องมีแถวๆนี้ดิเนี่ย
ลองซูมดูลองซูมดู อันนี้อันนี้อันนี้ สมมตินะ เอ็ดแวนไม่รู้ว่าหาไม่เจอแล้วเหรอ
<laughs> มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมองไม่เห็นเลยสองตัวเอง
สองตัวในพื้นที่ทั้งหมดมันก็หายากอยู่ มันคือต้องค่อยๆไล่ทั้งหมดอีกรอบเพราะเราไม่รู้ว่าเรามองข้ามตรงไหนใช่ไหม
ไม่ว่าตังก้อนอิฐแต่มันน่าจะมีนะแต่ก็แม่มองหลายทีก็ไม่เห็นเป็นตัวแมวเลย
ก็ถ้ามองแล้วไม่ใช่แมวก็อาจจะไม่ใช่แมวไง
แต่เราก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าอิฐมันน่าจะหลอกเราอะ
กดทั้งหมดนี่ก็ไม่มีแมวหรอก มันไม่ใช่แมว มันเคยมีภาคที่มันเป็นแมวมาก่อนแต่พวกนี้มันไม่ใช่แมว ภาคเก่าๆมันก็เคยมีอิฐเป็นแมวอยู่
แสดงว่าเขาเคยทำมาหลายอันแล้ว
มีในปารีสอะไรพวกนั้น
อ๋อ เดี๋ยวเราเล่นอันอื่นก่อนไหม
อันอื่นอะไรนี่ตรุษจีนก็เล่นของจีนดิ
ก็ตรุษจีนมันหาได้แค่เนี้ย
เหลืออีกสองตัวหาเอา แม่นั่งนั่งคิดอะไรสักอย่างไปแล้วกันนั่ง หาอีกก็ได้อีกสองตัวแม่นั่งพูดอะไรไปแล้วกัน
หาให้แม่ก่อน แม่รู้แล้วเดี๋ยวแม่ขอเล่น เกมอังกฤษดีกว่าแม่น่าจะหาง่ายกว่า
อังกฤษอะไร มันก็ยากพอๆกันอ่ะถ้าแม่จะเล่นจริงเหรอ
แล้วก็มันก็ไม่เป็นไรไงก็แม่ก็มาน่า ไหนๆก็ทดลองทำกับจีนแล้วไม่แม่ไม่ผ่านแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วไหนบอกว่า
<laughs> มันรู้สึกว่า
ไหนบอกเล่นเล่นไม่เล่นไม่เก่งก็ไม่ต้องเล่น
<laughs> ก็
ออกจากช่องมาเลย
<laughs> ขาวหน้าไม่ต้องชวนแม่แล้วนะ
<laughs> คือแบบถ้าคนมันดูอย่างที่บอกมันก็คงคิดว่า หาตั้งนานแล้วทำไม ในบ้านนี้ยังหาไม่เจออีกวะ
ก็ไม่เป็นไรเขาบอกแล้วให้ท้าเล่นมาเลยไงว่าใครเล่นได้ ก็เล่นมาแล้วก็เอามาดูกันว่าเท่าไหร่
โอ้เขาน่าจะเร็วกว่าเราอยู่แล้วแหละ
แม่ก็ไม่เป็นไรไงแม่ก็ยอมรับ หลังจากที่หาไม่เจอก็ต้องยอมรับความ พ่ายแพ้
กดปุ่มนี้เลยไหมหาเฉลยได้ไหม
เอางั้นเลยรู้นี่แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว ใช่ป่ะ
แล้ว
เอ้ย
นี่มีปูด้วย เย
เ
้ เย้
อ้โถหาตั้งนาน ก็ให้ทุกคนไปชวนแม่เล่นดูที่ว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่เดี๋ยวคราวหน้าแม่ไปฝึกปรือใหม่
จะเล่นเกมนี้อีกเหรอ
ไม่ก็จะเล่นเกมแล้วสักเงี้ยทดลองดูไงให้มันแบบให้เราใช้ความไวของเราให้มากกว่านี้
เล่นให้มัน
เดี๋ยวแม่จะลองเล่น
ต่ำกว่าชั่วโมงให้ได้ก็โอเคแล้ว พอแล้ว
ก็ให้เวลามันลดลงเรื่อยๆไง
ไม่ต้องฝึกเล่นเลยขนาดนั้นโอเค
สงสัยตรุษจีนปีหน้าพี่แม่ก็อาจจะเล่นได้ภายใน15 นาที
ปีหน้าจะเล่นเกมนี้อีกเหรอวะ เล่นเกมเดิมเนี่ยนะ
<laughs> เออก็ฝึกไง
อืม
โอเค
เย่ไป พอละ
กี่ชั่วโมง
เล่นไปเกือบเกือบชั่วโมง